เอาละครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการติดตั้ง เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ให้อ่าน ภาษาของ จีนเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับ เป็นภาษาโซนเอเชียนะครับ แล้วก็มาที่ Start ก่อนนะครับ มาที่ Control Panel นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ นี่ครับ Language Option นี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ส่วนมากการติดตั้ง Windows เอ็กซ์ พี ครั้งแรกเนี่ย บางท่านอาจจะไม่ได้ลง ไฟล์สำหรับ ตัวการอ่านภาษา โซนเอเชียนะครับ เราก็จะใช้วิธีการตรงนี้จะไม่ได้ติ๊กนะครับ นะครับ แล้วก็ทำการติ๊กนะครับ ติ๊กเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่ม Apply นะครับ แล้วก็กด นะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ย พอดีเครื่องนี้ผมติดตั้งไปแล้วยังไม่มีอะไรนะครับ กดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เครื่องจะเรียกให้ใส่ ซี ดี นะครับ ของ Windows เอ็กซ์ พี ตอนที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็ Windows เอ็กซ์ พี ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ค้นหาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเครื่องเราก็สามารถที่จะอ่าน ภาษา ต่างประเทศได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ ก็จะสามารถมองออกไม่เป็นภาษาต่างดาวนะครับ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถ อันนี้ได้ก็คงจะต้องมีการติดตั้งฟอนต์นะครับ แต่เดี๋ยวตรงนั้นเราก็ค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องการติดตั้งฟอนต์นะครับ ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วเราก็ ใช้เวลาในการอัดมันกินทรัพยากรมากพอสมควรนะครับ ผมจะลองค้นหาดูนะครับ ลองเข้า Google ของญี่ปุ่นดูนะครับ มันจะวิ่งมาที่ไทยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ก็หลายๆท่านก็ได้ดูคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะมา เยี่ยมชมเว็บคอมกากนะครับ หรือ คอมไอที ดอท โฮสตอรี่ ดอท คอม นะครับ เพื่อ อยากได้เทคนิคอะไรก็พิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้อัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ท่านได้ดูกันนะครับ ถ้าตัวไหนผมสามารถทำได้ผมก็จะทำเลยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนยังผมยังไม่มีความรู้ผมก็จะไป ค้นหาแล้วก็มาทำเป็นวิดีโอให้ท่านนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับ เครื่องก็จะมองเป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวผมลองค้นหาคำว่าเกมดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอ่านไปญี่ปุ่นได้ แต่พอดีผมไม่มีความชำนาญของภาษาญี่ปุ่นนะครับ อ่านไม่ออกครับ แต่ละตัวคืออะไรผมก็ไม่รู้ ผมก็คลิกไปมั่วๆแล้วกันครับ อันนี้ไม่ดีเสียตังค์ อ่ะ ลองดูนี่แล้วกันครับ ภาษาญี่ปุ่นเยอะดี ว่าจะอ่านได้จริงหรือเปล่านะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ อ่านออกหมดเลยนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ อ่านออกหมดนะครับ ก็ใครมีความชำนาญทางด้านการอ่านภาษาญี่ปุ่นก็ตามอัธยาศัยนะครับ แต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ ดูเป็นแต่รูปนะครับ โอเคครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราต้องมีแผ่นติดตั้ง Windows เอ็กซ์ พี อยู่กับตัวด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้มันติดตั้งฟอนต์ภาษาโซนเอเชียให้นะครับ แล้วก็ผมก็ฝากเว็บเหมือนเดิมนะครับ คอมไอที นะครับ ดอท โฮสตอรี่ ดอท คอม นะครับ เว็บนี้ก็เป็นเว็บที่ผมทำกับเพื่อนนะครับ ก็ชอบบทความไหนแล้วก็กดไลค์ กด Google พัดบวกได้นะครับ ถ้าเห็นว่าบทความนั้นมีประโยชน์แล้วก็มีสาระกับเพื่อนนะครับ เนี่ยครับ คอมกากๆนะครับ ก็มีเว็บของนายขิมนะครับ ทำสอนทำอาหารนะครับ เชียงรายร้อยแปดนะครับ บทความมีชีวิตก็เทคนิคจีบสาวอะไรต่างๆนะครับ ไทยร็อกเมทัลก็คือคนที่ชอบฟังเพลงร็อกนะครับ แล้วก็หางานในเชียงรายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ คอมไอที นะครับ ดอท โฮสตอรี่ ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีอยู่แค่นี้นะครับ เจอกันในโอกาสหน้า